เอ่ยอยู่หนใด รักเอ่ยอยู่หนใด
ท่าทางจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่จืดหัวใจเจ้ากรรมถูกเธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่สนมันเด็กไม่ทันได้ใบขับขี่ควบคุมอย่างดีก็ยังหนีก็ยังหลุดหายไป ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกล้ากล้าให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนให้มันอยู่แล้วกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้กัน ถ้าอย่างนั้นคงต้องหวานให้เธอเลี้ยง ไปเลยปะไปเลยปะไปเลยปะเธอจะคอยดูแลไปเลยปะใจงอแงตามเธอแจเราก็เลยตามใจไปเลยปะไปเลยปะไปเลยปะเธอจะคอยดูแลไปเลยปะใจงอแงตามเธอแจเราก็เลยตามใจ อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้กันถ้าอย่างนั้นคงต้องหวานให้เธอเลี้ยงฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอละกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้กัน ถ้าอย่างนั้นคงต้องหวานให้เธอเลี้ยงไปเลยปะไปเลยปะไปเลยปะเธอจะคอยดูแล ไปเลยปะใจงอแงตามเธอแจเราก็เลยตามใจไปเลยปะไปเลยปะไปเลยปะจะคอยดูแลไปเลยปะใจงอแงตามเธอแจเราก็เลยตามใจ
น่ารักมาก
โอ้โห ฝากเลี้ยงจริงๆ
โอ้โห
โอ้โห
เอาเอาติดติดติด
อะไรฮะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเว้ยโอ้โห
โอ้โห
สวัสดีคนดูเลยแล้วไง
น่ารักไหม
น่ารักน่ารัก
ไหน ไหนใครจะฝากพี่เป้เลี้ยงมั่ง
โอ้โหนะฮะ
โอ้ย
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะผมว่าทั้งคู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ต้อง spark กันตอนที่เล่นละครนะฮะเรื่องเธอกับเขาและรักของเราคนหนึ่งเป็นอาเปาคนหนึ่งเป็นแป้งร่ำผมมีซีนนี้มาให้ดูด้วย
อืม เอามาเลย
อ่าให้ชมหน่อยให้ชมหน่อยนะฮะ
อ่ะมาดูกันหน่อยค่ะ
ซีนอะไรคะ
นี่
โอ้ย
นี่
โอ้ย
นี่ ยังไงฮะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาในคอนเสิร์ตวันนี้นะครับ
ไม่ใช่
ผมถามคำถามหน่อย
ครับ
จริงหรือไม่นะฮะจริงหรือไม่นะฮะ
ว่า
จริงหรือไม่นะฮะ คุณสองคนนะฮะ แอบ spark กันในซีนซีนนี้จริงหรือไม่ฮะตอบครับ ไม่ตอบไม่เป็นไร ผมไม่เอาคำตอบแล้วผมมีกติกาใหม่มาให้
ค่ะ
วันนี้ครบรอบสิบเจ็ดปีโพลีพลัส
ว่า
ค่ะ
ผมขอให้คุณ กัดปากกันบนเวทีแห่งนี้ฮะเชิญครับ
เต้นไปแล้วนะ
คนเยอะคนเยอะ
กัดปาก กัดปากเลยกัดปาก
นี่ครบรอบสิบเจ็ดปีเมื่อกี้เต้นจัดเต็มจัดหนักไปแล้วนะคะ
ไม่มีใครกัดปากใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อะไรคะเนี่ย เออ ยังไงอะคะ
จะบอกว่า เป้เสลอ ต้องกัดปากพี่เท่านั้นค่ะ
แล้วแพนล่ะ
เอ่อจะบอกว่า part ต่อไปเป็นของพี่
อ้าว
น้องแพนหลบได้เชิญด้านในเลยค่ะ
แรง นี่ปาดเหงื่อแทบไม่ทันเลยอะไรเนี่ยยัง
เอ่อ
อะไรฮะ
ไงคะ
คุณกรรชัย
ครับ
เชิญนู่นเลยค่ะ
โทษครับ
มาแพนแพนมาอยู่กับพี่ก่อนแพน
คืนนี้มันร้อน จิตตาเข้านอนเข้านอน ยังร้อนมันร้อนก็มันร้อนจนเกินไป หลับตาข่มใจ ก็ไม่ทำให้ร้อนคลายร้อนคลาย ไม่หายจากร้อนก็มันร้อนที่ในใจ คืนนี้เป็นคืนแห่งไฟ ดับเท่าไรก็ไม่หายไฟรักลุกโชนข้างใน เผาจนจิตใจมันรุ่มร้อน ร้อนรนดังไฟก็มันร้อนอย่างที่ไม่เคยมาก่อน เพราะเธอจากไปจึงรุ่มร้อนอย่างที่ไม่เคยมาก่อน
เฮ้ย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 
พอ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 หยุดเพลงหยุด
ร้อนรน ดังไฟ ก็มันร้อน
เพลงหยุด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 
เฮ้ย ไม่ได้
อะไร
หยุด
อะ โอ้ย
อะไร อะไร
ได้จะเข้ารูเข็มอยู่แล้ว
มันเข้าไม่ได้เข็มมันสั้น
ทำอะไร
โห
เข็มมันสั้น
นี่จะทำอะไรเนี่ยนี่เด็กลูกเด็กเล็กแดงอยู่เยอะทำอะไร
มันต้องเป็นกรณีศึกษาสิพี่หนุ่ม
จะกัดปากแม่
จะกัดปากเป้ไม่งั้นหนูไม่มาซุปเปอร์ออนเสตจนะซุปตาซุปเปอร์
อยากพบทางสว่างไหม
ซุปตาออนเสตจซุปเปอร์เมื่อกี้
ซุปเปอร์อันนั้นเป็นตีนไก่
อะไรนะ
น้องคะ
ฮะ
อะไรนะ
น้องคะซุปเปอร์มันกินกับลาบค่ะ
เออ
พี่หนุ่มบอกซุปเปอร์ตีนไก่ไม่เอาไม่พูด
ซุปเปอร์มันตีนไก่ไม่เอาไม่เอาไม่อยากใครไม่เอาไม่ดีไม่ดี
ไม่เอาไม่พูดไม่เอาหนูมากัดปากเป้เสลอ
ค่ะ
อยากพบทางสว่างไม่ถามคำเดียว
เอ้ย ก็
อยากพบทางสว่างไหม
อยากพบ
ฮะ จะจูบเป้เสลอเหรอ
จะจูบเป้เสลอ
จูบผมก่อน ฮะ
อะไร เป็นอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยว
เป็นอะไร
เดี๋ยวดูถามก่อนตอนนี้ใครมีโทรศัพท์ขอยืมโทรศัพท์ค่ะ
ทำไม
หนุ่มกรรชัยเปิดซิงดูแล้ว
เออ
เอ
บอกได้คำเดียว
เออเออ
อ
บอกได้คำเดียว
ไอ้ยะไอ้ยะ ไม่ได้เป้
พบทางสว่างเลย
พบแล้ว
อ่า
ไม่ได้เป้ได้หนุ่มก็ยังดี
ไม่ได้เป้ได้หนุ่ม
อ่า
หนุ่มก็ยังดี
เป้นี่ต้องหาต้องสอนแต่หนุ่มชั่วโมงบินเขาสูง
<laughs> โอเค
โอเคค่ะ
เอาอย่างนี้ตุ๊กกี้
อืม
อย่างนี้ค่ะไม่ได้มีแค่คู่รักน้องเป้กับน้องแพนเท่านั้นเรายังมีอีกคู่รักคู่หนึ่งจากละครเรื่องล่าสุดของโพลีพลัสนั่นก็คือเรื่องรักออกอากาศ
อืม อืม
ต้องบอกว่ามีให้ดูที่นี่ก่อนใครพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
ไปชมเลยค่ะ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอเจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนแล้วไม่มีไหลให้กอ แล้วเธอคิดถึงใคร ฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดัง เธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน ที่ปลอบไปขำไปฉันรู้ฉันไม่เอาไหนเลยไม่อบอุ่นได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน แล้วเธอคิดถึงใคร เมื่อเราต้องห่างอยู่นานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉันมันคิดถึง คอยเธอกลับมา
ถ้าหากรักนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวแล้วเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้ฉันคงต้องแสดงออกไม่ใช่ให้ใครเขาบอกหรือว่าให้เขาเดาเอง ว่ารักเธอ ถ้าหากรักนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวแล้วเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้ฉันคงต้องแสดงออกไม่ใช่ให้ใครเขาบอกหรือว่าให้เขาเดาเอง ว่ารักเธอ
ตอบหน่อย ได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉัน
อย่างที่ฉัน
อย่างที่ฉัน
มันคิดถึง
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉัน
อย่างที่ฉัน
อย่างที่ฉัน
คิดถึง คอยเธอกลับมา คอยเธอกลับมา ก็มันคิดถึงเธอ
ฉันนี่แหละ ดาวค้างฟ้าดวงต่อไป
ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นดาราดังได้ ก็เอาสิ
ตัวประกอบอย่างฉันน่ะ อาจจะเกิดมาเพื่อฆ่าดาราดังอย่างคุณ
เพราะฝันของฉันคือวัน ยิ่งใหญ่ มีจุดมุ่งหมายคือการเป็นดาว เหน็ดเหนื่อยแรมร้อน เราร้อนหรือเหน็บหนาว ใจสั่งให้เท้ายังก้าวเดินไป ทั้งลมและลุกต้องทน ทุกอย่าง โดดเดี่ยวอ้างว้างบนทางยาวไกล บนเปลือกที่สวย ต้องแลกด้วยสิ่งใด ลำบากเท่าไรจะไขว่คว้า มา เปลี่ยนตัดทำบาดแผลเรื่องธรรมดาตามหาความฝัน ฉันมีเพียงแค่วันที่หวัง ไม่มีทางให้กลับหลังหัน ใจความเป็นคน เพื่อแลกรางวัลให้ใจ ฉันมีเพียงแค่วันพรุ่งนี้ฉันไม่มีเมื่อวานให้ใคร จะเป็นจะตายขอไปให้ถึงดาว เพราะฝันของฉันคือวัน ยิ่งใหญ่ ไม่มีสิ่งไหนได้มาเปล่าเปล่า มุมหนึ่งแห่งแสง ที่แฝงความปวดร้าว ยังส่องสกาวเมื่อมองด้วยตา เจ็บ ต้องทำ บอบช้ำเรื่องธรรมดาเพื่อดาว ดวงนั้นฉันมีเพียงแค่วันที่หวังไม่มีทางให้กลับหลังหัน จ่ายความเป็นคนเพื่อแลกรางวัลให้ใจ ฉันมีเพียงแค่วันพรุ่งนี้ฉันไม่มีเมื่อวานให้ใคร จะเป็นจะตายฉันจะไปสู่วันที่หวัง ไม่มีทางให้กลับหลังหัน จ่ายความเป็นคนเพื่อแลกรางวัลให้ใจ ฉันมีเพียงแค่วันพรุ่งนี้ฉันไม่มีเมื่อวานให้ใคร จะเป็นจะตายขอไปให้ถึงดาว ขอไปให้ถึงดาว